ห้องเรียนอนุบาล2/1กับครูพี่เอ สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราก็ยังอยู่ในหน่วยของจังหวัดของเรากันนะคะ และเราก็จะมาเรียนเรื่องเกี่ยวกับอาชีพและอาหารพื้นเมืองของจังหวัดพัทลุงกันนะคะ เรามาเริ่มที่อาชีพกันก่อนนะคะ อาชีพของคนพัทลุงนั้น จะประกอบอาชีพอะไรกันบ้างนั้น เรามาเริ่มกันเลยค่ะ อาชีพเกษตรกรรม ประชาชนส่วนใหญ่จะประกอบอาชีพเกษตรกรรมได้แก่ การทำนา โดยเกษตรกรจะปลูกข้าวออกเป็นสองประเภท คือข้าวนาปีและข้าวนาปลัง พันธุ์ข้าวที่นิยมปลูกคือ ข้าวเล็บนก ข้าวสังหยด เป็นต้น การปลูกยางพารา ซึ่งเกษตรกรก็จะปลูกยางพารากันทั่วทุกอำเภอของจังหวัดพัทลุงค่ะ การปลูกไม้ผล โดยเกษตรกรจะปลูกผลไม้ชนิดต่างๆ เช่น มังคุด เงาะ ทุเรียน ลองกอง เป็นต้นค่ะ อาชีพประมง ชาวพัทลุงจะทำอาชีพประมงตามแหล่งน้ำธรรมชาติ และแหล่งน้ำที่สำคัญคือ ทะเลสาบลำปำและทะเลน้อย โดยใช้เครื่องมือในการหาสัตว์น้ำ เช่น แห ตาข่าย โพงพาง ยอยักษ์ เป็นต้น และมีการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ เพื่อเสริมสร้างรายได้ให้กับครอบครัวของตนเองอีกทางหนึ่งด้วยค่ะ การปศุสัตว์ การเลี้ยงสัตว์ของชาวพัทลุงได้แก่ สุกร โคเนื้อ โคนม ไก่ เป็ด เป็นต้นค่ะ อาหารพื้นเมือง อาหารพื้นเมืองของจังหวัดพัทลุงนั้น มีทั้งอาหารคาวและอาหารหวาน จะมีอาหารอะไรบ้างนั้น เราไปชมกันเลยค่ะ น้ำเคยยอดหวาย เป็นแกงที่นำเคยปลาไปต้มให้เดือด ใส่เครื่องแกงลงไป ใส่ข่า ตะไคร้ทุบ และยอดหวายหั่นซอย ตบท้ายด้วยการใส่ปลาย่าง ซึ่งเป็นอาหารพื้นบ้านจานเด็ดของจังหวัดพัทลุงค่ะ เต้าคั่ว เป็นอาหารจานเดียว มีคุณค่าทางอาหารอย่างครบครันนะคะ มีเส้นหมี่ ผักบุ้งลวก ถั่วงอกลวก แตงกวาซอย เต้าหู้ทอด เป็นส่วนผสม ซึ่งมีรสชาติสามรสก็คือ เปรี้ยว หวาน และเค็ม หมี่หุ้นตำนาน เป็นเส้นหมี่จากข้าวเล็บนก ผัดกับน้ำมันมะพร้าว โรยด้วยขี้มันมะพร้าว ราดด้วยน้ำตาลเหลว ปลาดุกร้า โดยการนำปลาดุกมาตัดหัว เอาไส้ออก ล้างให้สะอาด สะเด็ดน้ำให้แห้ง ผสมเกลือ น้ำตาล มาคลุกกับปลาดุก แล้วนำไปหมักในภาชนะที่เตรียมไว้ประมาณ 2 วัน ก็นำมาตากแดดให้แห้ง หากจะนำมารับประทานโดยการทอดและใส่เครื่องเคียง เช่น หอมแดง พริก มะนาว ลงไป แล้วก็นำมาทานกับข้าวสวยร้อนๆค่ะ หัวครกหราน้ำผึ้ง เป็นการนำเม็ดมะม่วงหิมพานต์มาผ่าครึ่ง แล้วนำไปทอดให้กรอบ จากนั้นก็ตั้งไฟ ใส่น้ำตาลลงไปเคี่ยวจนเหลว และนำเม็ดมะม่วงหิมพานต์ที่ทอดเสร็จแล้ว ใส่ลงไปเคี่ยวกับน้ำตาลให้เข้ากันกับเม็ดมะม่วงหิมพานต์ แล้วนำไปวางไว้บนใบมะม่วงหิมพานต์ รอให้เย็น ก็สามารถนำมารับประทานได้เลยค่ะ ขนมหวานสาคูต้น โดยการนำแป้งสาคูต้นมาใส่ลงไปในน้ำที่เดือด ตามด้วยน้ำตาลทราย จากนั้นก็กวนจนน้ำตาลและแป้งสาคูต้นเข้ากัน แล้วนำน้ำกะทิราดลงไป จากนั้นก็รับประทานได้เลยค่ะ เราก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับอาชีพและอาหารพื้นบ้านของจังหวัดพัทลุงแล้วนะคะ ก่อนจะจากกันวันนี้ ขอให้นักเรียนทุกคนนะคะ ไปทบทวนและทำแบบฝึกหัดที่คุณครูได้ให้ไว้แล้วนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ